ไม่มีในตัวเลือก เรียกเจมมันธรรมดาไป
ปกรณ์ลำก็ได้
ไม่พลาดเพียงถึงคนที่สาม
โดมเฉยๆก็ได้
ไม่เอาอ่ะเจมส์ เดี๋ยวพูด เอาชื่ออะไรเร็วๆจะได้เรียก
ณเดชน์ชื่อเล่นเขาชื่ออะไรพี่
ชื่อแบรี่
จริงเหรอไม่จริงณเดชน์อะนะ
คือถ้าพี่ไม่รู้พี่ก็จะบอกไม่รู้ถ้าพี่รู้ก็คือพี่รู้เว้ยนึกออกปะ
ชื่อเล่นอะนะ ชื่อเล่นนะเขาชื่อแบรี่เหรอ
ชื่อแบรี่
ทำไมคนไม่เรียกเขาแบรี่เรียกเขาณเดชน์ ครับพี่
ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ
ลอง
ทำไมแกเรียกเขาณเดชน์แกไม่เรียกเขาแบรี่ล่ะเพราะแกไม่รู้
ก็ผมไม่รู้ไงว่าเขาชื่อแบรี่
หลายคนก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ แต่ว่าแล้วพี่รู้
ข่าวมั่วหรือเปล่าวะ
เจมส์อย่าเป็นคนดื้อรั้นอย่างนี้ได้ปะ คือถ้าพี่ไม่รู้พี่ก็จะบอกว่าไม่รู้เว้ยถ้าพี่พูดอะไรแล้วคือมันเป็นเรื่องจริงเข้าใจปะ คือพี่ไม่พูดมั่วเว้ย พี่ไม่ชอบพูดมั่ว
เนี่ยว่าพี่ชอบเนี่ยอารมณ์ไงพี่ชอบเบี่ยงผมอะ
ไม่ได้เหวี่ยงคือพี่อะไม่ชอบพูดจามั่วถ้าพี่ไม่รู้พี่จะบอกว่าไม่รู้เว้ย
ไอ้วันนั้นที่พี่บอกผมบอกว่าเนี่ยมันเป็นสไตล์ของผมอะอันนั้นอะผมกำลังจะบอกพี่ว่าวันนั้นเนี่ยวันนั้นผมก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีพี่เหวี่ยงวะผมพูดเล่นๆผมไม่ได้อะไรมากมาย
ไม่แต่แบบ ถึงพูดเล่นมันก็ฟังดูไม่ดีอ่ะเหมือนแบบคนเขาเตือนสมมติไม่ใช่พี่อ่ะแต่แบบคนเขานอนเตือนแบบน้องเกรงใจนะจะพูดกับเขาแบบเฮ้ยพี่มันสไตล์ผมอะไรเงี้ย
ไม่ถ้ามันไม่ใช่พี่ผมก็ไม่เล่นไม่พูดอย่างนั้นหรอก
ก็ใช่ไงพี่กลัวเจมส์เผลอไง
มันเป็นพี่
ขลาคชายกดไลค์คอมเมนต์พี่เลย แต่ว่านี่เปิดยังเจมส์ สทรพ
มันท่าลาดพร้าว
แกเปิดยังเขาเปิดนะกันยาอะ
ยัง อยากเปิดยังไปเมื่อไหร่
เขาบอกว่าเปิดเดือนกันยา
ไม่รู้ว่าอยากไปอ่ะ
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
อยากเจอกัน
แกไปไหนกับ จุดๆบ่อยสุด
อันนี้ขอไม่บอกนะครับเป็นเรื่องส่วนตัว
ไม่มันถามถ่ายธรรมดา
ไปเรื่อยๆ
เหมือนเอาเป็นไอเดียอะไรเงี้ย
ไปเรื่อยๆไม่ได้ไปไหนไปเรื่อยๆ
ถ้าเป็นพี่นะพี่ชอบไปเซ็นทรัลเวิลด์ เพราะว่าคนน้อย
มันไกลขี้เกียจไป
มีครับ
I don't know
จริงเหรอ จริงเหรอ
สำหรับวันนี้นะครับน้องคชาคิดว่า
โอ้
อะไรนะครับ
เซ็นทรัลมีอะไร
ชอบมากอ่ะไม่รู้เป็นไรก็ไม่รู้ชอบเดินเซ็นทรัลเวิลด์มาก
เซ็นทรัลเวิลด์อยู่ตรงไหนพี่
เซ็นทรัลเวิลด์อยู่ใกล้พารากอน
เดี๋ยวพาไป
ไม่ค่อยมีตังค์ ไม่ค่อยมีตังค์
พาเต่าชัวร์
แล้วที่เราไปกินฟูดอันนั้นที่ไหนอะ ที่พี่ไปหาเจมอะวันนั้นอะ
กินอะไร อันนั้นสยามเล็ด
ฮะ
สยามเล็ด
สยามอะไรนะ
สยามเล็ด
มันคืออะไรอะ
การน่ารักก็สิเห็นไหมการน่ารักก็เห็นกันว่า
ตอนที่นัดกันหลายๆคนวันนั้นเต่าได้ไปป่าวะ
พี่รู้ใช่ว่าเขาคือคนไหน
ไป ใคร
พี่รู้ใช่ว่าเขาคือคนไหน
รู้
เราไม่เคยไปไหนกับใครเลยอ่ะ
ไอตอนนั้นผมโคตรโกรธอะโกรธพี่พี่ซันนี่ว่าพี่แบบ เขาเอาโทรศัพท์ไปซ่อนพี่
ก็เลยไม่ได้ทำอะไร
ความรักมันต้องมีอุปสรรคดีเจมส์
เพราะจำได้ว่าไม่เคยเจอเต๋าตอนก่อนเข้าบ้าน
เจอ
ไม่หมายถึงเจอข้างนอกอะที่ไม่ใช่งานอะ
ก็ไปไหนก็ไม่รู้คาชา ไปสยามอยู่แล้วก็แยกตัวไปไง ตอนไปเดินอ่ะ
นี่ถ้าเสร็จงานเสร็จนี้จะรีบกลับเลยจ้ะเพราะนี่เหนื่อยมากนี่ต้องขับรถ
เต๋าไปกับพวกภาคเหนือเอิงเบียร์พี่เต้
ไปด้วย ผมชอบไปสอยสยาม
ติด มีปิ๊กด้วยมีปิ๊กด้วยติด ไปด้วยดิ เดี๋ยวไปเดินเล่น
คิดถึงป้าคิดถึงป้าปิ๊กอะ
ออกไปต้องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพี่เพื่อนพี่เต๋า
เฮ้ยพี่ต้องเลี้ยง พี่เบนเว้ย
จริงเหรอพี่บอกว่า
พี่บอกว่าพี่เบนบอกว่า พี่พนันมาต้นติดพี่เลยบอกว่า ไม่รู้อ่ะพี่
จริงเหรอ
เพราะตอนนั้นพี่ไม่แน่ใจว่าพี่บอกว่าเอาถ้าเกิดต้นติดต้นต้องเลี้ยงพี่แต่ถ้าต้นไม่ติดแต่พี่เลี้ยงต้นเองเว้ยนี่คือต้องเลี้ยงเขาแล้วอะ
บอก เพื่อนพี่เต๋าบอก
พี่เบนเดี๋ยวเอาไปจะเลี้ยงนะพี่
เลี้ยงใครเลี้ยงเป็นคนเดียวเหรอ
คีเอคีเอดิ
จะเลี้ยงใครอีกคนนึงอ่ะ
คีเอใช่ไหม
จะเลี้ยงข้าวอยู่คนเดียว
เฮ้ยอย่าทำท่านี้ได้ปะ มันเหมือนอะ เหมือนคนนั้นอะ
จะเลี้ยงผมใช่ไหม
เหมือนบออะ บอชอบยืนท่าเนี้ยเคยเห็นรูปนึงอะ
ใครนะใครนะ
ชอบ
ปอ
ไอ้ไปอ่ะ
เฮ้ย
วันที่เวียน วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่าน
เลี้ยงกันทำไม
รักของมัน
ไม่ค่อยมีเงิน
ไม่มี
เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชิดใกล้ทุกเวลา
เจมส์ต้องเลี้ยงแล้วมั้ง
ยอมทิ้งความฝันยอมทิ้งทุกอย่างให้กันและกัน
ไม่แต่เราพนันกันไว้ไง
เราแค่เพียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้ รักนิรันดร์
พี่ต้องเลี้ยงผมเข้าใจเปล่า
ก่อนเคย
เลี้ยงไงดีอ่ะ
คิดว่ารักต้องอยู่
กินอะไรดีพี่ ฮะ
ด้วยกันตลอด
กินอะไรดีพี่
แต่
ตามใจพี่แล้วกัน
ความจริง
ไม่ได้
ตามใจพี่แล้วกัน
อะไรวะเนี่ย
F F F sharp minor A
ตอนนี้แหละ
เอ้ย F sharp E
ความเคย
A
คิดว่ารักต้องอยู่
D E F อะไรเหมือนเดิม
รู้ความจริง
หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่าง เพื่อฉันประโยชน์ที่ใด หากรักทำร้ายตัวเองหากเดินแนบกายมีพลันต้องล้มลงใจ ด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้ ย เพื่อให้เราได้ตามหาฝัน วันเวลาที่เราห่างไกล ความเข้าใจที่ทำให้เราใกล้กัน กลับกลายเปลี่ยนเป็นพลังโว้โว้ เฮ้ย ลืม ad-lib ครู โอ้ โอ้
ไม่คุ้มเลย
เพี้ยนป่ะ ไม่เพี้ยน
ไม่คุ้มเลย
dynamic อะ dynamic จะใส่ตรงไหนดีวะ
ไม่คุ้มเลย
ถ้าเรารู้สึก